สวัสดีค่ะ ข่าวดาวกระจายมาแล้ว มาพร้อมกับความสดใหม่ แถมยังมาชุดใหญ่อีกด้วยนะ ส่วนข่าวแรกขอยกให้กับพี่ชมพู่อารยาเขาเลยค่ะ
ซุปตาสาวฟรุ้งฟริ้งไอดอลสาวๆค่อนประเทศอย่างชมพู่อารยาเจอดราม่ามาแรงแซงโค้งเลยค่ะ หลังมีเพจเพจหนึ่งลงข่าวแชร์ซุปตาฟรุ้งฟริ้งไอดอลสนใจแต่งานไม่มีเวลาปรนนิบัติสามีจนสามีแอบซุกกิ๊กเลี้ยงดูอย่างหรูอุตะข่าวมางี้ชมว่าไงคะเนี่ย
ไม่รู้จะมีความเห็นยังไง <laughs> ก็ถือว่าเป็นดราม่าให้คนเสพไปแล้วกันเนาะอะไรเงี้ยค่ะก็เอาที่สนุกเลยเอาที่สบายใจ ก็อย่างที่บอกว่าถ้ากลับไปแล้วเราเห็นว่า เราเห็นสิ่งที่เรามีอ่ะ รู้ไหมคะนึกออกไหมคะเห็นครอบครัวเราเห็น สิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาทุ่มเทอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาสมองเราไปคิดอะไรอะไรเงี้ยเราก็อยู่กับสิ่งที่เรามีอะไรเงี้ยค่ะ ไอ ตัวหนังสือตัวหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ เป็นตัวหนังสือนึกออกไหมคะก็อยู่ที่เราจะไปให้ราคาอะไรมันยังไงอยู่ที่เราไปให้คุณค่ากับอะไรมากกว่าอะไรเงี้ย
หมวยเล็กเคลียร์ไปเจเจอย่างสาวกะละแมก็มีเรื่องให้เคลียร์บ้าง หลังเพื่อนซีวูดดี้ให้สัมภาษณ์ออกสื่อว่าจะให้สาวแม่อุ้มท้องแทน งานนี้เจ้าตัวเลยออกมาเคลียร์ด้วยตัวเองเลยว่า
มันเป็นเรื่องที่คุยกันเล่นๆ คือบนโต๊ะอาหารก็เห็นว่าวูดดี้กับโอ๊ตเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีศักยภาพ มีความสามารถฉลาดเฉลียว ก็รู้สึกว่าเราเสียดายในความสามารถของเขากัน แล้วบอกเอาแล้วอย่างนี้ใครจะแล้วถ้าจะมีลูกจะทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้ววูดดี้อยากท้องเองนะคะ เอานี่พูดจริงๆ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาไม่มีมดลูกกับปากมดลูกเท่านั้นเอง เขามีไข่แต่เขาไม่มีรังไข่อะนะคะ บางทีเพื่อนดิฉันก็เพ้อนะคะ คุณไม่รู้จักเพื่อนดิฉันเหรอคะบางทีก็พูดไปเรื่อยพูดไปเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่คุณคะดิฉันสุขภาพดีแต่ไม่ใช่ว่าดิฉันจะไปท้องพร่ำเพรื่อให้ใคร คือดิฉันก็ต้องเก็บท้องไว้สำหรับลูกดิฉันเองหรือว่าผัวดิฉันในอนาคตนะคะคุณ
เรื่องของแล้วกันละแม่ <laughs> บอกแล้วเราคุยกันส่วนตัวเมื่อก่อนนั้น7 วัน แต่ว่าบอกเลยว่าตอนนี้ในเครือญาติเรา พี่น้องเรามีคนตอบตกลงมาแล้วว่าจะอุ้มให้กับเรา
แสดงว่าทิศทางไปในทางคนครอบครัวมากกว่าณตอนนี้
มันมีความสบายใจนะ เราขอแชร์เลยได้ไหมครับ อีกวันหนึ่งผมกับโอ๊ตก็คุยเรื่องนี้ ในหมู่ญาติมิตร และสะใภ้เราบีก็หันมา แล้วพูดว่า ซึ่งเขามีหลาน2 คนแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าต้องอุ้มอ่ะ เราอุ้มให้ได้นะ แม่ตัดไปเลย แม่มันเป็นเรื่องอดีต แม่ไม่พูดมึงแล้ว ไปหาผัวแล้วกันเอาให้รอดแล้วกันเนาะ
สาวแซ่บเจนนี่เทียนโพสุวรรณขอเคลียร์ประเด็นร้อนเรื่องงานวันเกิดตัวเองที่ผ่านมากับรูปสุดเซ็กซี่โชว์บั้นท้ายอันสะบึม งานนี้เลยมีดราม่าซะจนสาวเจนนี่มีประโยคเด็ดถึงพวกแมงเมาทั้งหลายว่า
ไม่ได้คิดว่าจะต้องดราม่าแล้วก็ห่วงกันขนาดนี้ คือถ้าไม่ชอบไม่ต้องดูก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรอะค่ะหนึ่งคือจัดที่ปิดไม่ได้ไปจัดที่สาธารณะนะคะแล้วก็วันเกิดเจนนี่เองปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เป็นคนคิดธีมแล้วเจนนี่ก็มั่นใจว่าเราทุกคนที่อยู่ในวันเกิดไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครอะค่ะ จริงๆเรื่องนี้นี่แบบเจนไม่เกี่ยวเลยนะ เจนไม่รู้ว่าแบบมีชื่ออันนี้อยู่ในได้ยังไงอะนะคะแต่ว่าก็อย่างที่ว่าตอนนี้ใครจะเปิดยิมก็เกี่ยว911มานิดนึงเพื่อให้มันมีข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพราะฉะนั้น911ต้องแข็งแรงพอที่จะเวลาเป็นข่าวอะไรแล้วต้องแบบ ไม่กระเทือนนะคะ
พี่เจนนี่เห็นว่ากับพี่บุ๋มเนี่ยเขาบอกพี่บุ๋มบอกว่าจบด้วยกันได้ดีแล้วตอนนี้
ค่ะก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วอะค่ะ
แล้วตอนนี้คือลงตัวยังไงบ้าง
ก็ smash ออกค่ะ
ช่วงไหนยังไง
เดี๋ยวเราให้ออกทีเดียวแล้วเจนค่อยพูดอีกทีเนาะ
เอาเป็นนี้ว่าสรุปอย่างนี้นะคือณตอนนี้ตกลงเรียบร้อยแล้ว นะคะก็ ขอบคุณกับทางฝั่งคุณแม่เจนนี่ด้วยนะคะที่มาคุยกับทางหุ้นส่วนนะคะแล้วก็ตกลงเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้วล่ะนะคะก็ทุกอย่างก็เดี๋ยวจะย้ายออกนะคะประมาณปลายปีแล้วก็เงินทุกอย่างก็คือทางฝั่งนั้นยอมจ่าย
ตามที่ตกลงหรือเปล่าคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้ตัวพี่เจนนี่ได้เข้ามาคุยเองหรือว่าคุยกับทาง
คุณแม่ค่ะคุณแม่กับทนายค่ะ ค่ะแต่
จบ
ด้วยดีค่ะจบด้วยดีขอบคุณจริงๆต้องขอบคุณด้วยค่ะ
ชุดแรกจัดว่าเด็ดชุดต่อไปก็เผ็ดไม่เบาอ่ะถ้าไม่เชื่อดูไฮไลท์ก่อนเลย
ไม่ได้ประเภทว่าเลิกกันแล้วแบบไม่คุยกันมองหน้ากันไม่ติดอะไรเงี้ย
ก็ดีค่ะก็ดี